จากปกติที่เราเคยถามแต่ว่าเมื่อไหร่จะมีเงินเข้ามามากๆ ให้ลองเปลี่ยนเป็นถามว่าเราจะบริหารจัดการการเงินของเราอย่างไรให้ยั่งยืน และหาความรู้เพิ่มเติม น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับเราทุกคนในทุกยุคสมัย การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เด่นชัดมากว่า คุณเป็นคนคุมเกม ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงิน ไพ่ทั้ง 3 ใบสะท้อนพลังของการเป็นผู้นำ การคิดเร็ว ตัดสินใจไว และปิดงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นสัปดาห์ของความมั่นใจ ความโดดเด่น และความสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรม เป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่ราศีสิงห์สามารถก้าวหน้าทั้งงานและเงินได้มากที่สุดสัปดาห์หนึ่งของเดือนนี้ ไพ่ใบแรก ราชินีไม้เท้า เป็นไพ่ที่สวยงามมากสำหรับราศีของคุณ เพราะมันสะท้อนพลังของความมั่นใจ ความสามารถ และการเป็นคนที่คนรอบข้างเชื่อถือ ต้นสัปดาห์ของคุณจะเต็มไปด้วยการเป็นผู้นำในแบบที่ตัวคุณเองก็รู้สึกได้ว่ามันใช่ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่ต้องพูด เจรจา present หรือการจัดการคนจะออกมาดีมาก คุณมีพลังที่จะผลักดันงานให้เดินหน้าได้อย่างราบรื่น ด้านการเงิน ใบนี้บอกถึงความมั่นใจในการจัดการเงิน คุณมองออกว่าอะไรควรลงทุนอะไรควรลด และคุณอาจเริ่มจัดแผนการเงินในแบบที่ตัวเองภูมิใจมากขึ้นด้วย ไพ่ใบที่ 2 เด็กดาบ คือพลังของความว่องไว ความตื่นตัว และการคิดเร็วแบบเฉียบคม ไพ่ใบนี้บอกว่าในช่วงกลางสัปดาห์จะมีเรื่องให้ต้องรับมือแบบทันทีทันใด เช่น งานด่วน ข่าวที่ต้องตอบกลับเร็ว การแก้ปัญหาหน้างาน หรือต้องคิดอะไรแบบเฉียบพลัน แม้จะดูวุ่นวายแต่คุณเอาอยู่หมด เพราะใบแรกที่ให้ความมั่นใจสนับสนุนอยู่ทำให้คุณเป็นเหมือนคนที่คิดอะไรเร็ว ตอบอะไรไว และคนก็เชื่อในคำพูดของคุณ ด้านการเงิน ใบนี้เตือนว่าอาจมีรายจ่ายเร็วๆ หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจทันทีเกี่ยวกับเงิน เช่น ปรับแผนจ่ายเงิน หรือเจอค่าใช้จ่ายไม่คาดคิด แต่คุณจะผ่านไปได้ด้วยสติและความคมของความคิด และไพ่ใบสุดท้าย The World เป็นไพ่ของการปิดงานอย่างสมบูรณ์แบบ และการประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้เป็นหนึ่งในไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับงานและเงิน บอกชัดว่าปลายสัปดาห์ของคุณมีโอกาสปิดโปรเจกต์ คุยงานสำเร็จ ได้รับการยอมรับ หรือเห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณทำมานาน บางคนอาจได้ฉลองเล็กๆ หรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน เช่น การขยับตำแหน่ง การได้รับงานใหม่ การมีลูกค้าใหม่ หรือแม้แต่การได้รับคำชมที่ทำให้ใจฟู ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้ดีมาก หมายถึงเงินเข้าตามที่หวัง ได้ปิดยอดสำเร็จ หรือจัดการการเงินแบบลงตัวชนิดที่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองจริง ๆ โดยรวมแล้ว สัปดาห์นี้ของราศีสิงห์คือพลังงานแบบเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ จัดการทุกเรื่องได้ทันที และปิดจบอย่างสมบูรณ์แบบ ราชินีไม้เท้าให้ความมั่นใจ เด็กดาบให้ความเร็ว และ The World ให้ความสำเร็จเต็มรูปแบบ เป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่คุณสามารถสร้างชื่อ สร้างผลงาน และสร้างความมั่นคงทางการเงินได้อย่างสวยงามมาก ถ้ามีอะไรต้องเริ่มต้นหรือปิดจบ นี่คือเวลาทองของคุณเลยครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาฟังคำทำนายกันเสมอ หลายคนถามเรื่องดวงส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังจัดระบบเพื่อรองรับอยู่ครับ ขอให้รอกันอีกนิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว รวมถึงช่องของผม นายจันเจ้าไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ